เอ๊ะ ยังไง แคปชั่นอหนิง ปณิตา สื่อนัยอะไรหรือเปล่า หนิง ปณิตา โพสต์คลิปเป๊ก สัญชัย กับธัญญาเรศ ก็รู้แหละว่าต้องการที่จะโปรโมทรายการที่รับหน้าที่เป็นพิธีกร แต่พออ่านแคปชั่นอเท่านั้นแหละชาวเน็ตบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ายืดกันเลยทีเดียว เหมือนกับต้องการสื่อนัยอะไรหรือเปล่า โดยหนิงแคปชั่นว่า เทปนี้ต้องดูเลย ถ้าอยากเจ้าชู้ควรมีจรรยาบรรณนะจ๊ะ เป๊ก สัญชัย เปิดใจ ยี่สิบ ปีคลั่งรัก ธัญญา ไม่หยุดถึงขั้นจูบโชว์กลางรายการ พร้อมล้านขาดกันไม่ได้ เผยบวชเพราะถึงฆาต และเปิดใจครั้งแรกเกือบพลาดลงทุนธุรกิจสีเทา วันจันทร์ที่วันที่ หก เดือนมีนาคมนี้ รายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เวลา สิบสามจุดหนึ่งห้า